ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน พนักงานราชการ ตำแหน่งครูกศน.ตำบล สรุปผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไตรมาสที่ หนึ่ง และ สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางกนิษฐา จักรโนวัน พนักงานราชการ ตำแหน่งครูกศน.ตำบล สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปากชม ข้อมูลผู้เข้ารับการประเมิน นางกนิษฐา จักรโนวัน อายุ สี่สิบสอง ปี ตำแหน่งครูกศน.ตำบล วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา เริ่มปฏิบัติงานเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กศน.ตำบลห้วยบ่อซืน ตั้งอยู่ที่ บ้านห้วยบ่อซืน หมู่ที่ หก ตำบลห้วยบ่อซืน อำเภอปากชม จังหวัดเลย ได้รับความอนุเคราะห์ อาคารสถานที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยบ่อซืน ให้ใช้อาคารหลังเดิมเป็นที่ตั้ง ภายใต้การบริหารงานของนางสาวกนกพันธ์ชลศิลป์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นายพรชัยอินตาโคตร ตำแหน่งครูผู้ช่วย ผู้นิเทศติดตามการดำเนินงานของกศน.ตำบลห้วยบ่อซืน กศน.ตำบลห้วยบ่อซืน มีบุคลากรปฏิบัติงานประจำตำบลดังนี้ หนึ่ง นางธัญรักษ์สุทธิชัยยา ตำแหน่งครูกศน.ตำบล หัวหน้ากศน.ตำบล สอง นางกนิษฐา จักรโนวัน ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ผลการปฏิบัติงาน การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนักศึกษาในความรับผิดชอบของกลุ่มสรช.บ้านวังผา ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวน หกสิบเอ็ด คนดังนี้ ระดับประถมศึกษา จำนวน เจ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน ยี่สิบห้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน ยี่สิบเก้า คน สรุปผลรายงานจำนวนนักศึกษาเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสี่ สรช.บ้านวังผา มีจำนวนผู้เข้าสอบแยกเป็นระดับดังนี้ ระดับประถมศึกษา ผู้มีสิทธิ์เข้าสอบหนึ่งคน เข้าสอบหนึ่งคน คิดเป็นร้อยละร้อย มัธยมศึกษาตอนต้น ผู้มีสิทธิ์เข้าสอบหนึ่งคน เข้าสอบหนึ่งคน คิดเป็นร้อยละร้อย ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ผู้มีสิทธิ์เข้าสอบสองคน เข้าสอบสองคน คิดเป็นร้อยละร้อย สรุปผลรายงานจำนวนนักศึกษาเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสี่ กลุ่มสรชบ้านวังผา มีจำนวนผู้เข้าสอบแยกเป็นระดับดังนี้ ระดับประถมศึกษา ผู้มีสิทธิ์เข้าสอบ เจ็ด คน เข้าสอบ ห้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ผู้มีสิทธิ์สอบจำนวน ยี่สิบห้า คน เข้าสอบ ยี่สิบสอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ผู้มีสิทธิ์เข้าสอบ ยี่สิบเก้า คน เข้าสอบ ยี่สิบสี่ คน สรุปรวมผลนักศึกษาเข้าสอบทั้งสิ้นจำนวน ห้าสิบเอ็ด คน ขาดสอบ สิบ คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดหกศูนย์ ของผู้เข้าสอบทั้งหมด โดยทั้งนี้ได้ดำเนินการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลห้วยบ่อซืน ได้มีการปฐมนิเทศชี้แจงแนวทาง การจัดการเรียนการสอน ภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสี่ โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ และรูปแบบวิธีการเรียนกศน.การเรียนแบบเรียนรู้ด้วยตนเอง การพบกลุ่ม และในรูปแบบออนไลน์ นอกจากนี้ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้วยรูปแบบที่หลากหลาย เพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีการพัฒนาการด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคม ปลูกฝังค่านิยมที่พึงประสงค์จำนวน ห้า โครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการส่งเสริมทักษะทางวิชาการ และสุนทรียภาพเพื่อคิดอย่างสร้างสรรค์ เป้าหมาย ยี่สิบห้า คน ดำเนินการได้ ยี่สิบห้า คน สอง โครงการสอนเสริมเติมเต็มความรู้ เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสี่ เป้าหมาย ห้าสิบ คน ดำเนินการได้ ห้าสิบ คน สาม โครงการเรียนรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยพ่ออยู่อย่างพอเพียงเลี้ยงตนได้ เป้าหมาย เจ็ด คน ดำเนินการได้ เจ็ด คน สี่ โครงการสถานศึกษาสีขาว กศน.อำเภอปากชม ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสี่ เป้าหมาย สิบห้า คน ดำเนินการได้ สิบห้า คน ห้า โครงการอบรมธรรมะพัฒนาจิต คิดดีทำดี มีประโยชน์ เป้าหมาย ยี่สิบห้า คน ดำเนินการได้ ยี่สิบห้า คน งานด้านการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ได้มีการดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่องให้กับประชาชน มุ่งเน้นให้กลุ่มเป้าหมายสามารถนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาไปใช้ในการประกอบอาชีพ พัฒนาอาชีพ พัฒนาทักษะชีวิต พัฒนาสังคมและชุมชน เพื่อให้สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ยึดความสอดคล้องกับความต้องการและความจำเป็นของกลุ่มเป้าหมาย เป็นไปตามสภาพบริบทชุมชนและสังคม โดยยึดหลักความสอดคล้องกับศักยภาพและความพร้อมของประชาชน ความหลากหลายตามความแตกต่างของกลุ่มเป้าหมาย รวมทั้งบูรณาการปรัชญาคิดเป็น และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้ตามความเหมาะสม โดยได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องในไตรมาสที่ หนึ่ง และ สอง ผลการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เป้าหมาย เจ็ด คน ดำเนินการได้ สิบเจ็ด คน เกินค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ สอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป้าหมาย สาม คน ดำเนินการได้ ห้า คน เกินค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ สาม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมาย หนึ่ง คน ดำเนินการได้ หนึ่ง คน ตามค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ สี่ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย หนึ่ง คน ดำเนินการได้ หนึ่ง คน ตามค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ได้ดำเนินการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับกลุ่มเป้าหมาย กิจกรรมที่หลากหลาย การส่งเสริมองค์ความรู้ต่างๆจากประสบการณ์ผ่านประสบการณ์ตรงในชีวิตประจำวัน เช่น บริการส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดสาขา กศน.ตำบล โครงการอบรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมการอ่าน โดยบริการหมุนเวียนสื่อไปยังบ้านหนังสือชุมชนเป็นต้น งานด้านภาคีเครือข่าย ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย ในไตรมาสที่ หนึ่ง และ สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาทิเช่น โครงการส่งเสริมทักษะทางวิชาการ และสุนทรียภาพ เพื่อคิดอย่างสร้างสรรค์ ร่วมเป็นคณะผู้จัดการประกวด จัดการประกวดนางนพมาศ เนื่องในงานสายลม สายน้ำ เมืองปากชม มหัศจรรย์แห่งชีวิต ลอยกระทง สองฝั่งโขง กับส่วนราชการท้องถิ่นในอำเภอปากชม เข้าร่วมอบรมวิทยากรประชาธิปไตย หลักสูตรพลเมืองคุณภาพรุ่นที่หนึ่ง ร่วมกับกกต.จังหวัดเลย โดยร่วมกิจกรรม ร่วมให้การสนับสนุนทรัพยากรบุคคล เพื่อให้ความรู้และร่วมนิเทศติดตามผลการจัดกิจกรรมกับภาคีเครือข่าย เพื่อให้บรรลุความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ งานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ได้ดำเนินการตามโครงการนโยบายเร่งด่วนในไตรมาสที่ หนึ่ง และ สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาทิเช่น โครงการอบรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพค้าขาย โครงการส่งเสริมทักษะทางกายและใจสำหรับผู้สูงอายุ และงานภารกิจอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา โดยปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจและเต็มใจ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ผลงาน ครูผู้มีเทคนิคสร้างแรงจูงใจในการติดตามนักศึกษาเพื่อเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา เทคนิคการสร้างแรงจูงใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการพบกลุ่ม เป็นกิจกรรมที่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ และเป็นรูปธรรม เพื่อเป็นการสร้างมาตรฐานที่ดีของครูผู้สอน ในการดำเนินการจัดกระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งจัดทำแผนการจัดกระบวนการเรียนรู้รายสัปดาห์ ปฏิทินการพบกลุ่ม ให้นักศึกษาช่วยให้สามารถรู้รายวิชาที่จะเรียน และจะได้เห็นการสร้างแรงจูงใจที่ดีให้กับนักศึกษา จากการติดตาม เยี่ยมบ้าน การพบกลุ่มที่บ้าน สร้างความคุ้นเคยอันดี รับทราบปัญหา และแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน โดยความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่ายในชุมชน ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลให้เป็นประโยชน์ สร้างสื่อ เผยแพร่กิจกรรมการเรียนรู้เพื่อกระตุ้นความสนใจ และตระหนักถึงการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ด้วยกลุ่มไลน์ การสร้างกลุ่มแชท Messenger แฟนเพจ เฟซบุ๊ก ของกศน.ตำบล ส่งผลให้การดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณภาพ และมีประสิทธิภาพที่ดี เพื่อเพิ่มมาตรการในการเข้าสอบ เอ็น เน็ต และการเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนของนักเรียนให้มากขึ้น และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง